โอเคครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดู อันนี้มีอะไรไหม
ไม่มีไม่มีครับ
อันนี้ อันนี้ก็เรียกว่า แฮง โทฮิโต้นะครับกลเสกเหรียญนะครับมีสี่อัน ไว้ดูไม่มีอะไร หยิบขึ้นมาแล้วเคาะที่ มันก็จะมีเหรียญขึ้นมา7 เหรียญ เห็นไหม7 เหรียญ แปลกใจไหม ว่าโผล่ยังไง ทีนี้เราก็เอาเหรียญใส่ไว้ปิดอันนี้นะครับ เอาแหวนครอบไว้นะครับเสกเวทมนต์โอมเพียงเหรียญที่ซิวเคาะทีหนึ่งไอ้ตรงนี้มันจะหายไปมันก็จะอยู่ที่นี่ ขอยืมมือหน่อยครับ เอามือวางไว้นะครับ วางไว้ดีๆนะครับ อย่าขยับมือนะ แล้วก็พี่ก็จะเอาเนี่ยครอบวางไว้ กำครับกำ กำแน่นๆเลย อันนี้มีอะไรไหม ไม่มี โอเค เปิดครับกำแน่นๆเขย่าเขย่ากำแน่นๆกันนะครับแน่นๆกว่านี้แน่นๆนี้กำนะเต็มมือโอเค เปิดมือมา มันก็จะหายไปแล้ว มันจะอยู่นี่ เอาเหรียญวางไว้ข้างบนนะครับ ครอบไว้นะครับ เขย่านิดนึงแล้วดีดนิ้ว มันก็จะ หายไปแล้ว ใช้ได้ไหม ฮะ อึ้งใช้ได้ป่ะครับ เนาะ